ดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาแนะนำวิธีการสมัครเข้าสู่ การเป็นสมาชิกของ foodpaying นะคะ วันนี้นะคะมาดูกันเลย เราจะเริ่มต้นนะคะที่ เมื่อมีเพื่อนนะคะส่งลิงก์สมัครแบบนี้มาให้เรานะคะ เราก็แตะเข้าไปในลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือสแกนที่ QR code ที่เพื่อนส่งมาให้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะนำพา เข้าสู่การเริ่มต้นสมัครสมาชิกนะคะ เราก็แตะที่ตรงนี้เลยนะคะ สมัครผ่านไลน์ นะคะ แล้วก็ทำการอนุญาตนะคะ แตะคำว่าอนุญาต ถ้ามีหน้าแบบนี้ขึ้นมาให้แตะตัวหนังสือเล็กๆที่เขียนว่าเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีไลน์นะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ใส่ไปตรงนี้นะคะ โทรศัพท์เสร็จแล้วนะคะ ก็แตะที่การรับรหัส OTP นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะมีSMS นะคะ ส่งรหัส OTP มาให้ด้านบน ซึ่งเป็นรหัสที่ใช้ครั้งเดียวนะคะ เมื่อเรากรอกรหัส OTP ที่ได้รับนะคะ ใส่ไปในช่องตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็แตะคำว่าตกลงนะคะ แล้วก็แตะคำว่ายืนยันนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แตะคำว่ายืนยัน หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ของเราเข้าไปนะคะ ชื่อนะคะ ใส่ชื่อจริงได้เลยนะคะ แล้วก็นามสกุลคนละบรรทัดกัน นะคะ ส่วนเบอร์โทรปรากฏแล้ว ในส่วนของอีเมลตอนนี้นะคะ ถ้าหากท่านจำไม่ได้ ก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วทุกท่านก็กำหนดรหัสผ่านของตัวเองนะคะ 2 บรรทัดนะ ต้องใส่รหัสผ่าน 2 บรรทัดนะคะ รหัสผ่านตรงนี้ก็ควรจะใส่รหัสผ่านที่ 6 ตัวขึ้นไปหรือ 8 ตัวก็ได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่รหัสผ่านเลยนะจ๊ะ ใส่ให้เหมือนกันทั้ง2บรรทัดนะคะ ถ้าหากท่านไม่รู้ว่าจะกรอกผิดหรือถูกนะคะ ก็สามารถแตะตรงนี้นะคะ ให้มันเปิดได้นะคะ เขาก็จะแสดงรหัสผ่านปรากฏตรงนี้ให้ท่านตรวจสอบได้ นะคะ ว่าใส่เหมือนกันหรือไม่เห็นไหมคะ เดี๋ยวใส่ผิดนะคะ เดี๋ยวก็เติมให้เหมือนกันทั้ง2บรรทัด หลังจากนั้นแล้วนะคะ ทุกท่านก็แตะยอมรับนะคะ แตะยอมรับตรงนี้นะคะ แตะตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ให้มีเครื่องหมายถูก อยู่ในนี้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แตะคำว่าตกลงสีแดงด้านล่างได้เลยนะคะ เมื่อตกลงแล้วนะคะ ท่านก็ทำการบันทึกรหัสได้นะจ๊ะ บันทึกรหัสกดบันทึกไว้เลยนะคะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ สมาชิกโดยทั่วไปนะคะ ก็จะต้องจ่ายเงินเพื่อการเป็นสมาชิกนะคะจำนวน 99 บาทนะคะ โดยการสแกน QR code นี้ลงไปนะคะบันทึกนะคะ ใช้การบันทึก QR code นี้ลงไปในแกลเลอรี่ของท่านนะคะ แต่แช่ค้างไว้ก็ได้หรือใช้การแคปหน้าจอแบบนี้ก็ได้ เพื่อที่จะไปจ่ายเงิน 99 บาทนะคะ ในการเป็นสมาชิกรายเดือนนะคะ ซึ่งท่านสามารถสแกนอันนี้หรือแคปอันนี้ไปจ่ายในมือใน แอปพลิเคชันธนาคารต่างๆ ที่มีอยู่ในเครื่องนี้ของท่านได้เลย แต่ในกรณีนี้นะคะของเดียวนะคะ เดียวได้รหัสโค้ดฟรีมานะคะ เดี๋ยวได้รหัสโค้ดฟรีมา ก็จะกรอกเข้าไปในตรงนี้เพื่อสมัครฟรีนะคะ ตอนนี้ใครอยู่ในทีมงานเดียวเดี๋ยวก็จะมีการแจกโค้ดฟรีนะคะ แจกโค้ดฟรีให้สมาชิกได้ไปทำงานหรือเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนนะคะ ได้มีโค้ดฟรีเพื่อการเริ่มต้นนะคะ เพื่อโค้ดฟรีเพื่อการเริ่มต้นหากท่านเป็นคนที่มุ่งมั่นจะตั้งใจจะทำอาชีพนี้ทำรายได้นี้จริงๆนะคะ ก็สามารถติดต่อขอโค้ดฟรีมาได้นะคะ เดี๋ยวก็จะไปคัดลอกโค้ดฟรีนะคะ มานะคะ จากแอปพลิเคชัน LINE นะคะ ยุบหน้าจอลงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปที่ LINE นะคะ ที่ LINE ตรงนี้เดี๋ยวก็จะคัดลอกโค้ดฟรีนะคะ ที่ตัวเดียวเองนี่แหละส่งให้ตัวเองนะคะ <laughs> ส่งให้ตัวเองก็คัดลอกนะคะ คัดลอกโค้ดอันนี้หรือจะพิมพ์ทีละตัวก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ตรงช่องนี้ค่ะ เมื่อเราได้โค้ดฟรีมาก็เอามาใส่ตรงช่องนี้นะคะ ท่านก็จะไม่ต้องเสียตังค์ 99 บาท โค้ดอันนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็เมื่อกรอกไปแล้วนะคะ ท่านก็แตะคำว่าตกลงนะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็ จะเข้าสู่การเป็นสมาชิกเดือนนี้ฟรีๆได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านก็ไปทำการยืนยันตัวตนนะคะ ยืนยันตัวตนเพื่อจะรับรายได้นั่นเองนะคะ ก็จะมีใน2ส่วนคือ นะคะ จะมีใน2ส่วนของการยืนยันตัวตนคือนะคะ ถ้าเกิดว่าช่องนั้นมันหายไปไม่เป็นไรนะคะ เราก็แตะไปที่เมนูยืนยันตัวตนแบบนี้นะคะ แล้วก็แนบรูปบัตรประชาชนนะคะ แล้วกรอกรายละเอียดทั้งหมด นะคะ กรอกรายละเอียดทั้งหมดให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ชื่อภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนได้นะคะ แล้วก็กำหนดวันเดือนปีเกิด ตรงวันเดือนปีเกิดนี้ท่านแตะเข้าไปแบบนี้นะคะ เพื่อจะให้ค้นหาได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตรงนี้เป็นปีคศนะคะ ท่านก็แตะไปตรงปีคศแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ปีคศ ที่ปรากฏอยู่ในบัตรประชาชนของท่านนะคะ เป็นปีคศคริสตศักราชนะคะ ของเดียวก็ 972 อย่างเงี้ยนะคะ พิมพ์ลงไปได้เลย ตรงเดือนก็เหมือนกันค่ะ ตรงช่องเดือนก็เหมือนกัน ไม่ต้องค้นหานะคะ ท่านแตะเข้าไปเลยนะคะ ก็จะมีการให้ท่านแตะเดือนใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วท่านค่อยมาเลือกว่าท่านเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ ของเดียวเกิด 12 สิงหา ก็จะปรากฏข้อมูลเป็นวันเกิดตรงนี้ง่ายๆ ที่ท่านสามารถกรอกได้เลย เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ แนบบัตรประชาชนในส่วนนี้แล้ว ท่านก็แตะคำว่าบันทึกได้เลย ในส่วนต่อไปเป็นส่วนของบัญชีธนาคารนะคะ ท่านก็สามารถที่จะนะคะ มาตรงจุดนี้นะคะ ตรงยืนยันตัวตนก็จะมีการระบุเลขบัญชีธนาคารได้นะคะ ท่านก็แตะเข้าไปตรงนี้ เพื่อที่จะกรอกรายละเอียดนะคะ ตาม book bank ที่ท่านต้องการใส่ลงไปเพื่อรับเงินนะคะ ก็ใส่ลงไปตรงนี้จะเป็นการเลือกธนาคารนะคะ จะเป็นการเลือกธนาคาร ท่านก็สามารถเลือกธนาคารจากจุดนี้ได้เลยนะคะ สไลด์ขึ้นไปหรือพิมพ์เข้าไปก็ได้นะคะ นี่จะมีตัวเลือกอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านสามารถเลือกตัวเลือกใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็จากนั้นท่านก็กรอกเลขบัญชีธนาคารนะคะ เลขบัญชีธนาคารตรงนี้ให้ถูกต้อง แล้วก็แตะแนบสมุดบัญชีธนาคาร คือท่านต้องถ่ายรูปบัญชีธนาคารหน้าบัญชีธนาคารไว้ก่อน หรือไม่ก็ใช้นะคะ ใช้กล้องนะคะที่มีอยู่ในนี้แต่อนุญาตนะคะ แล้วก็แตะไปที่เมนูกล้องถ่ายรูปตรงนี้ก็สามารถถ่ายสดๆลงไปได้ทันทีนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อท่านยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ท่านก็แตะย้อนกลับด้านบน ท่านก็จะมีกระเป๋าตังค์เขาเรียกว่าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์ของท่านนะคะ ที่สามารถจะรับข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สมาชิกหรืออะไรก็ตาม ก็จะมาปรากฏที่หน้ากระเป๋าตังค์นี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีถ้าท่านแนะนำสมาชิกได้นะคะจำนวนสมาชิกหรือผู้คนจะมาปรากฏเป็นรูปกราฟแท่งตรงนี้นะคะ แต่เข้าไปในแต่ละแท่งก็จะสามารถรู้ได้ว่ามีใครอยู่ในทีมงานเราบ้าง และจะปรากฏตัวเลขในการแนะนำผู้คนตรงจุดนี้นะคะ เป็นชั้นที่ 1 2 3 4 ว่ามีคนกี่คนนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้ค่ะ ที่สำคัญเลยท่านสมัครเป็นสมาชิก 99 บาทแล้ว ท่านมีลิงก์แนะนำเพื่อนได้ทันทีค่ะนะคะท่านมีลิงก์สำหรับการแนะนำเพื่อนได้ทันทีตรงจุดนี้เลยนะคะ ตรงจุดนี้เลย ท่านก็สามารถจะแตะเข้าไปตรงจุดนี้นะคะ เพื่อที่จะนำ QR code นี้นะคะ print out ออกมาทำบัตรคล้องคอไว้แนะนำเพื่อนนะคะ หรือว่าจะคัดลอกลิงก์นะคะ แตะคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะแตะคัดลอกลิงก์ตรงนี้ แล้วก็นำไปสร้างคอนเทนต์นะคะ ไปสร้างคอนเทนต์แล้วแบบนี้นะคะ ไปสร้างคอนเทนต์แบบนี้ แล้วก็แนบกับรหัสของท่านแบบนี้ได้เลยนะคะ เมื่อท่านแตะคัดลอกแล้วท่านก็เอามาวางค่ะนะคะโอ้ยเอามาวางให้เรียบร้อยนะคะ ท่านก็จะสามารถที่จะแชร์ลิงก์แบบนี้ไปได้ทันทีนะคะ ลิงก์ตัวนี้จะระบุเบอร์โทรของท่านนะคะ จะระบุเบอร์โทรของท่านอยู่ตรงในจุดนี้นะคะ เป็นลิงก์ของท่านเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ท่านก็สามารถที่จะ แนะนำเพื่อนๆได้เลย ทุกการแนะนำของท่านนะคะ ท่านจะได้รับเงิน 10 บาท จากการที่เพื่อนสมัครนะคะและเพื่อนของเพื่อนสมัครก็เด้งมาหาเพื่อนของท่านและขึ้นมาหาท่าน 10 บาทด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการขยายเครือข่ายผู้บริโภค เพื่อให้เขาได้กินอาหารสั่งอาหารแล้วมีส่วนลดสะสมเบิกออกมาเป็นเงินได้ถอนออกมาเป็นเงินได้นะคะ สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้ หรือว่านำไปเป็นส่วนลดในการสั่งอาหารทุกครั้งกับ foodpaying ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ คนที่จะเป็นสมาชิกนะคะ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือเด็กๆที่ต้องการสั่งอาหารหรือเป็นสมาชิกกับ foodpaying นะคะ ก็สามารถสมัครได้นะคะ เพราะเด็กๆก็สั่งอาหารเหมือนกัน เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี สมัครฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็มีสิทธิ์สะสมส่วนลดเช่นเดียวกันนะคะ มีสิทธิ์สะสมเงินเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะไม่มีเมนูการถอนเงินนะคะ ไม่มีเมนูการถอนเงิน แต่ว่าในส่วนของเมนูส่วนลดนะคะถ้าเด็กๆนะคะ มีส่วนลดสะสม สมมุติว่า 1,000 บาทเนาะในการสั่งอาหารทุกครั้งของเขา มีเงินสะสมมาเป็นเงิน 1,000 บาทตรงจุดนี้นะคะ ก็สามารถนะคะ โอนส่วนลดอันนี้ไปให้กับผู้ปกครองของตัวเอง เบิกออกมาเป็นเงินได้นะคะ เมื่อใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปตรงจุดนี้นะคะ ก็จะปรากฏสมาชิกนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ พอใส่เบอร์มือถือไปปุ๊บนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองที่เป็นสมาชิกอยู่นะคะ ก็สามารถจะโอนส่วนลดอันนี้ไปให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองได้ แล้วแม่ผู้ปกครองที่เป็นสมาชิกจะมีเมนูถอนเงินสดนะคะ ถอนตรงนี้ออกมาเป็นรายได้ให้กับครอบครัวของท่านได้ทางหนึ่ง แต่เด็กจะถอนไม่ได้นะคะ เพราะเด็กสมัครฟรีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนดีที่เราจะสามารถสร้างรายได้จากการกินข้าวค่ะ กินข้าวแล้วได้ตังค์จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะสมาชิกทุกคนสั่งผ่าน foodpaying นะคะ เท่านั้นจึงจะได้สะสมส่วนลดเป็นเงินที่เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้อีก หรือการสั่งอาหารครั้งต่อไปก็เป็นส่วนลดในการสั่งอาหารได้อีก และที่สำคัญนะคะ เมื่อติดตั้งแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถนะคะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับการสั่งอาหารได้จากตรงนี้นะคะ ท่านเข้ามาตรงนี้เลยนะ ตรงติดต่อเราแบบนี้นะคะ ก็จะไปเจอเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์อาจจะเป็น LINE นะคะ เป็น LINE ของตรง foodpaying นะคะ ก็ให้ท่านแตะเพิ่มเพื่อนนะคะ ให้แตะเพิ่มเพื่อนแบบนี้เลยนะคะ แตะเพิ่มเพื่อนแล้วก็แตะคำว่าแชทตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะคะ แตะคำว่าแชทเข้าไป ท่านจะเจอเมนูของ LINE OA นะคะ เป็นการช่วย ตอบปัญหาหรือว่าช่วยแก้ไขปัญหาในการสั่งอาหารหรือสั่งอะไรก็ตามนะคะ ท่านก็สามารถจะติดต่อกับ Line OA ของ foodpaying ตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบายจะมีแอดมินตอบคำถามให้กับท่านนะคะ แต่เราจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันสำหรับการใช้งานนะคะ ตรงจุดนี้ได้เลยนะจ๊ะ ตรงจุดนี้ได้เลย แตะเข้าไปเลยค่ะ แตะเข้าไปตรงดาวน์โหลดนะคะ ท่านจะมาเจอหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ท่านติดตั้งนะคะ ผ่านระบบได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ ท่านก็อย่างของเดียวตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น Android เราก็จะติดตั้งด้วยตัวนี้นะคะ Google Play สามารถแตะเข้าไปนะคะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ ติดตั้งตัวนี้ได้เลยนะคะ ติดตั้งแอปพลิเคชันเพื่อการสั่งอาหารกับ foodpaying แบบนี้ได้เลยนะคะ จะเจอหน้า foodpaying แบบนี้นะคะ เป็น foodpaying Plus นะคะ ดีมากๆเลย เราก็ทำการติดตั้งนะคะ ติดตั้งได้อย่างง่ายดายรวดเร็วนะคะ เราเอาไว้ที่หลังเนาะอันนี้ ก็ติดตั้ง foodpaying นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่ความเร็วของระบบอินเทอร์เน็ตของท่านนะคะ ว่าจะติดตั้งได้เร็วช้าขนาดไหนเนาะแต่จริงๆแล้วติดตั้งแป๊บเดียวก็เสร็จเลยค่ะ เราสามารถเปิดเข้าไปดูในแอปพลิเคชันของการสั่งอาหารกับ foodpaying ได้เลยนะคะ เราลองเปิดเข้าไปดูนะจ๊ะ อันนี้เป็น foodpaying Plus เมื่อท่านสมัครสมาชิกแล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะติดตั้งตัว foodpaying ตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อจะใช้บริการสั่งอาหารแล้วสะสมส่วนลดกันนะคะ ตอนนี้มีการเปิดตัวเรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็ออกข่าวหลายช่องทางนะคะ ตอนนี้ก็ท่านก็ดำเนินการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้รอไว้ได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าท่านพบคลิปนี้นะคะ ภายหลังจากเดือนสิงหาคมไปนะคะ ท่านก็สามารถติดตั้งและใช้งานได้ทันที มาสะสมส่วนลดด้วยกันกับ foodpaying นะคะ